อโนชาวางทรัพย์เก็บค่ะ
อโนชาวางทรัพย์เก็บมีปัญหาสุขภาพการงานการเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพการงานการเงินค่ะ มีเกี่ยวข้อง
ต้นเหตุจาก
ต้นเหตุจากอะไรคะ มีเรื่องเด็กมีอะไรไหมคะ
เด็กหรือเปล่าลูก
ไม่เคยทำค่ะ
รับขัน
ไม่ค่ะ
ไม่เคยค่ะสงสัยค่ะ
ค่ะ
ว่าเกิดจากอะไรติดขัด
เจ้ากรรม
ที่ติด
ไม่มีเรื่องเด็กเลย
นายเวร
ไม่มีค่ะ
ท่านเทวดาเกิดจากใคร
มีปัญหาสุขภาพด้วยนะคะ เป็นมะเร็งเหรอคะ
สุขภาพ
มีเป็นมะเร็งปากมดลูกอยู่ค่ะ
แต่ว่าผ่าตัดแล้ว
แล้วก็ปัญหา ปัญหาช่องท้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่องท้องมะเร็งปากมดลูกค่ะ ไม่ไม่รู้ว่าเกิดจากกรรมอะไรค่ะ
เรื่องนี้ชาตินี้ไม่มีเด็ก ไม่มีกุมารใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มียุ่งเกี่ยวกับอะไรเลย
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวค่ะ
งั้นถามเลยแหละท่านเอ๋ย ป่วยเป็นอะไรเลยกันเล่าหนอ
ม
ผู้หญิงเขาก็เป็นพวกพวกมะเร็งใน
ี มะเร็งปากมดลูกค่ะผ่าตัด
ในช่องช่องท้องอะไรพวกนี้แหละ
แล้วก็มี
ปวดหัวปวดท้อง
อ่าปวดช่องท้องปวดหัวเจ้าค่ะท่านเทวดา ขอเมตตาหน่อยค่ะ
ท่านเอ๋ยข้าเห็นกรรมเก่า กรรมเก่ามันย้อนส่งผลหนา เจ้านั้นหนอมีกรรมเก่าติดตามมา นี่แหละหนาให้เห็นเช่นนี้เอ๋ย
ไปทำอะไรใครไว้อีกล่ะ
ไปทำอะไรใครคะ
ท่านเอ๋ยข้าเห็นเช่นนี้หนอ มีจริงไหมหนออย่างนี้นั่น เขาเลี้ยงหมูไว้ใช่ไหมกัน ดึงลูกมันหลุดออกจากท้องแล ลูกมันไม่ออกท่านเอ๋ย ฉีดยาเร่งเลยนั่นแหละหนอ เขาทำคลอดหมูทรมานพอ นี่แหละหนอจึงเป็นกรรมเช่นนั้นแล หมูมันร้อง มีจริงไหมท่านเอ๋ย ทำไมเลยข้าเห็นเช่นนั้นหนอ แม่ท้องหมูท้องใหญ่ ๆ เลยละพอเดี๋ยวน้องหนอออกไม่ได้นั่นแหละหนอ ฉีดยาเร่งเข้าไปนั่นแหละพอ ให้ลูกหมูหนอไหลออกมา
แล้วไหลออกมามันไม่ตายแล้วจะบาปเหรอ
แล้วบอกว่าไม่ตายเช่นไงเล่า หมูแม่เจ้าทรมานกันไหมท่าน เจ็บปวดรวดร้าวในท้องกัน ไหนยานั่นไปทำพิษในตัวอีก เสียงมันร้อง ลูกบางตัวไหลออกมาด้วยยาพิษ
อืม
ก็สิ้นฤทธิ์ตายกันนั่นแหละหนอ มนุษย์เอ๋ยทำกรรมไว้นั่นแหละพอ นี่แหละหนอส่งผลเช่นนี้แล
กรรมเก่า
เฮ้ย
กรรมเก่า
ข้าไม่รู้ไม่เคยเห็นว่าเป็นเช่นนี้ แม่หมูเอ๋ยตัวอ้วนพีอย่างนี้หนา ลูกในท้องมีตั้งสิบสองตัวค่ะ แต่ยังว่าออกไม่ได้นั่นนะสิ เอายาอะไรฉีดเข้าไป เร่งให้ใสให้ลูกหมูไหลออกทีข้ากลัวจริง
แล้วเขาปรารถนาดีเปล่ะ
เลี้ยงหมูไว้ขายท่านเอ๋ยปรารถนาดีเลยหรืออะไรหนอ ให้ลูกหมูมันไหลออกมาพอ ลูกหมูหนอไหลออกมาก็ตายกัน บางตัวก็รอดแต่สลึมสลือ สติคือไม่พอเฟิ่นฟัน นี่แหละท่านเป็นกรรมย้อนให้เห็น จึงเจ็บท้องในไส้ในเป็นนั่นแล
เจ็บป่ะลูก
เจ็บค่ะ
เจ็บ
เพิ่งผ่าตัดมะเร็งปากมดลูกมาค่ะ
ผ่าตัดมาด้วย
คือผ่าตัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่าตัดไส้ติ่งผ่าตัดมะเร็งมีแต่ผ่าตัดใหญ่ๆค่ะ
โอ้โหช่วง
เกี่ยวกับช่องท้องใช่ค่ะ
ช่วงท้องนี่ผ่าผ่ามาหลายหลายมีดเลยใช่
เกี่ยวกับช่องท้องอย่าง
ผ่า
ไหม
หลาย
ผ่า
ทีโดน
อย่าง
ผ่า
ทิ่มไหมเล่า โดนยาฉีดเข้ามั่งไหมหนอ ก็เหมือนกันนั่นแหละหมูด้นโดนพอ นี่แหละหนอข้าก็เพิ่งเจอเช่นกัน
ผ่าคลอดลูกผ่าตัดมดลูกผ่าตัดไส้ติ่ง
กลัว
เหรอ
ผ่าตัดใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะเกี่ยวกับช่องท้องหมดเลยค่ะหลวงพ่อ
ค่ะผ่าหน้าท้องทั้งนั้นเลย
แสดงว่าเป็น
เป็นกรรมของหมู
กรรมเก่า
เป็นเจ้าของไอ้เล้าหมู
ใช่แล้ว
แล้วก็ต้องบริหารจัดการแม่หมูลูกหมูเอง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เพราะนั้นยาก็ฉีดมีดก็ปาด
ใช่แล้ว
ควักไส้ควักพุงลูกเต้าออกมาหมด
ใช่แล้วท่านเอ๋ยข้าเองยังกลัวเลย ไม่น่าเลยมนุษย์เนาะ
ก็อยากจะมา
อยาก
อ่า
แก้
อยากอยาก
สำนึก
อดีตใช่ใช่
สำนึกค่ะสำนึกอยากแก้ไขค่ะ
ชาติชาตินี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
ชาตินี้ยุติแล้ว
จะทำบุญให้หมูใช่ไหมท่าน
ใช่เจ้าค่ะท่านเทวดาเมตตาด้วย
ใช่ค่ะ
รักษาศีลกันได้ไหมเล่า
ได้ค่ะ
เอาบุญบวชให้หมูเลยลูกหมูนั่นเล้าทั้งเล้านั่นหนายี่สิบวันเอ่ย
ได้ ยี่สิบวันพอไหมคะแม่
ได้ค่ะ
กรรมนั่นหนอจะได้หลุดได้ผ่อน จะได้คลายได้ผ่อนนั่นแหละนะ ชาตินี้เอาบุญให้หมูไปค่ะ ชาติหน้าหนาจะไม่ได้เจอโลกนี้อีกเลย
อ่ารีบรับไปเลยยี่สิบวัน
ใช่ค่ะ รีบเลยค่ะแม่ยี่สิบวันพอเมื่อไหร่คะแม่ ช่วงไหน
เอ่อ
หมูทั้งเล้าหมูทั้งเล้าที่ตัวเจ้า อุทิศให้หมูทั้งเล้านั่นแหละนะ ที่ตายด้วยมือข้านี่ค่ะข้านั่นหนาไม่มีเจตนาเอ่ยบัดนี้สำนึกผิดสำนึกผิด คิดได้แล้วจึงขอเฉลย กรรมใดเลยที่ให้ท่านทรมาน บัดนี้นะข้าขอชดใช้ด้วยบุญกุศลเอ่ย
อ่ะโชคดีแล้ว
เมษาค่ะ
จะได้เลิกแล้วกันไป
เม เมษาค่ะ
เมษาจัดให้เลยหมูทั้งหลาย
หมูทั้งเล้า
อย่าลืมอย่าลืมหมูหนา หากไม่ลืมนั่นหนาจะดีเอ่ยหากลืมแล้วผูจะจัดการเพิ่มอีกนะ ได้โลกเพิ่มขึ้นนะ ท่านอย่าหาว่าไม่เฉล
ไม่ลืมค่ะ
ย
ไม่ลืมค่ะ ให้สัจจะวาจาค่ะแม่
เข็ดแล้วเข็ดแล้ว โดนไปหลายมีดแล้ว
โดนไปหลายมีด
แล้วก็อยากถามพ่อที่เสียไปแล้วค่ะ
แต่แม่พร้อมบวชใช่ไหมนี่ยี่สิบวันแล้วนะ
อ๋ออ๋อ งั้นเอาไว้ก่อน
งั้นเก็บไว้ก่อนเนาะ
ค่ะได้ได้
ค่ะจบค่ะ หมดคำถาม
สาธุจบขอบคุณท่านเถอะ
สาธุค่ะ
เอาเลยผักป่ายังไม่มีมาเลยอาหารเลยไม่ให้หมูบ้างหรือกระไร
อ๋อยังได้อ๋อ อ๋อใช่ค่ะขอโทษ อ๋อมีอะไรคะ มีอะไรคะ ต้องใช้อะไรบ้างคะแม่
ค่ะ
ที่หมูกินก็เป็นผักเห็ดเป็ดไก่ ไม่ใช่ไม่กินไก่หรอกนะ กินข้าวสารอาหารค่ะ นั่นแหละนะให้หมูหน่อยนะส
ได้ค่ะ
ิ
ก็อาหารหมู พวกผักพวกผลไม้สังฆทาน
เอาสังฆทานให้หมูหน่อย
ค่ะ
เป็นผักนะท่านเอ๋ย ผักบุ้งเลยกระหล่ำก็ได้หนอ ผักกาดขาวก็ได้พอ แต่เนื้อหมูหนาอย่าเอามา
พวกมังสวิ รัดมา
กินกันไม่ลง
กินกันไม่ลง
เป็นเห็ดเป็นอะไรก็ได้ท่าน แต่ขออย่าเอาหมูมา
เห็นแล้วมันสยอง
แล้วเสื้อผ้าต้องใช้ไหมคะท่านเทวดา
ขอชุดขาวหนึ่งชุดแล้วกัน
ขาว
ได้เป็นบุญหนุนนำข่าวคราหน้า หากได้เกิดเป็นคนใหม่ค่ะ จะได้มีศีลพานำพาไป
อ่าหมู
ปล่อยสัตว์ให้หน่อยนะท่านเอ๋ย ปล่อยสัตว์เลยเต่านั่นหนอสองตัว หอยขมสองโลนั่นแหละค่ะ ปลาอีกหน่อยนะห้าหกตัว
ค่ะ
ปล่อยสัตว์ตามนี้
ปล่อยสัตว์ตามนี้ค่ะ
สังฆทานตามนี้
ค่ะ
มีคำถามจากท่านเทวดาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือฝันชอบเห็นฝันเห็นพญานาคค่ะ
ดอก มีเกี่ยวข้องไหม
องค์ไหนกันเล่าเจ้าเอ๋ย
องค์ไหนคะชื่อ เป็นสีอะไรคะ
เป็นพญานาคสีดำค่ะ
สีดำค่ะ
เขามาเกี่ยวพาราศีกระไรหนอ
เขามาทำอะไรคะ
ก็คือฝันเห็นพญานาคแล้วก็เห็นผู้ชายแปลกหน้าบ่อยมาก
มาทำอะไรคะ
ตอนนี้มีสามีหรือเปล่าเอ่ย
มีสามีมีค่ะมีสามีมีลูกค่ะท่าน
มีค่ะ
อ้าวมีคนแอบชอบอีกเลยนั่นน่ะสิ
เทวดา เขามาเกี่ยวพาราสีพญานาคเหรอคะท่าน
เหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เทวดา พญานาค
เดี๋ยวทำบุญไปให้ค่ะ
พญานาคทำไมเขามีเมียแล้วทำไมไม่
เขาเคยเป็นคู่รักกันเก่าก่อน เกี่ยวมาพาราสีคอนนั่นแหละนะ ก็เคยเป็นอดีตกันมา นี่แหละนะรักใคร่กลมเกลียวเอ่ย
แล้วยังไงจะไม่รอให้เขาตายก่อนแล้วค่อยไปเจอกันใหม่เหรอ
ก็ไม่ได้ว่านี่ท่านเอ๋ย ไม่ได้ว่าขัดขืนเลยนั่นแหละนะ รอก่อนก็ได้นั่นแหละค่ะ ให้รู้ว่าแค่มาเยี่ยมเยือนกันนั่นแหละ
มาเฉยๆ
สาธุ
แล้วผวาหรือเปล่าล่ะ
ค่ะ กลัวไหมคะ ไม่ค่ะ
อ่าเขาก็ไม่ทุกข์กับการมาของพญานาค
ไม่ได้ทำร้ายอะไรเขาเลย แค่มาเฉลยรักใคร่กันหนา เคยรักกันเก่าก่อนค่ะ สันรักกันหนานั่นแหละเอ่ยแต่ทำใจได้แหละท่านหนา เห็นเขามีคู่อยู่ค่ะ แต่อย่างใจว่าปิดตาดู
เออมันแซดมันแซดมันเศร้า
จะทำบุญไปให้ค่ะ
เดี๋ยวทำบุญให้ค่ะท่านเทวดา
อ่ะ
หมดแล้วค่ะ
ค่ะค่ะหมดคำถามนะคะ
ก็บอกท่านพญานาคราชว่า ยังไงก็หลบหลบไปก่อน
ก็หลบอยู่แล้วท่านเอ๋ย ไม่ได้เฉลยอะไรหรอกหนา ก็ยังรักเขาอยู่ตลอดค่ะ เดี๋ยวรอวันตายหนาแค่นั้นเอ๋ย
ตายแล้วค่อยเจอกัน
อ่า อนาคตค่อยว่ากันตามนี้จบ
ค่ะสาธุค่ะ คุณอัญชลีอัญชันชื่ออะไรอัญชันจะถาม
อัญชัน อัญชัน